ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 28 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ด่วนเลยนะบิ๊กอ๊อดนายกสมาคมฟุตบอลไทยเซอร์ไพรส์แฟนบอลเรื่องอะไรกันแน่โดยเซอร์ไพรส์รอครบวาระหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสลืออย่างหนักนะว่าบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเตรียมแถลงการออกจากตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยก่อนครบวาระในครั้งนี้ซึ่งในวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายนทำเอาแฟนบอลและก็ผู้สื่อข่าวจับตาถึงประเด็นนี้เป็นอย่างมากล่าสุดทำเซอร์ไพรส์แฟนฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากเมื่อทางบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลไทยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในวันนี้จะยังไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยก่อนครบวาระอย่างแน่นอนเนื่องจากยังมีภารกิจที่ต้องทำอีกมากมายในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะสับขาหลอกตนเองซะอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะมุมมองแฟนบอลเวียดนามนักกีฬาไทยพุ่ง top five ของเอเชียเวียดนามเจ้าซีเกม0เหรียญทองโดยงานนี้นะถึงการแข่งขันกลายเป็นประเด็นร้อนทางฝั่งแฟนกีฬาเวียดนามถึงการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนสถานการณ์ตอนนี้นักกีฬาไทยกวาดไปแล้วถึง6เหรียญทองทะยานพุ่งขึ้น top five ของเอเชียโดยส่วนเวียดนามดีกรีเจ้าเหรียญทองซีเกมยังไม่สามารถจะคว้าเหรียญทองได้เลยแม้แต่เหรียญเดียวซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่ามุมมองแฟนบอลเวียดนามถึงนักกีฬาไทยพุ่ง top five 5 เอเชียเวียดนามเจ้าซีเกม0เหรียญทองในครั้งนี้ โดยคอมเมนต์ที่1ก็ได้บอกว่าเวียดนามระดับราชาแห่งซีเกมทำไมการแข่งขันเอเชียนเกมถึงห่างไทยมากนัก คอมเมนต์ต่อมาไทยได้มา6เหรียญทองแล้วส่วนเวียดนาม0เหรียญทองซีเกมไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันความสามารถที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมาคลาสของไทยอยู่ระดับ4ที่สูงกว่าซีเกมนะ คอมเมนต์ต่อมาซีเกมพวกเราแข็งแกร่งมากแต่อาเซียนเกมเราไม่สามารถจะสู้ไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาทำไมระดับเอเชีย1เหรียญทองสำหรับทางเวียดนามถึงเป็นเรื่องที่ยากมากมายนัก คอมเมนต์ต่อมากีฬาไทยกำลังมุ่งหน้าโฟกัสไปที่โอลิมปิกเกมส่วนเวียดนามนั้นโฟกัสที่ซีเกมกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาฉันสงสัยทำไมเราถึงมีผลงานที่ย่ำแย่ในศึกเอเชียนเกมในครั้งนี้ไทยได้ไปแล้วถึง6เหรียญทองเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาช่างน่าอายยิ่งนักเราได้เหรียญทองมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ระดับเอเชีย0เหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมาวันนี้ทำให้ฉันได้รู้ว่ากีฬาของเวียดนามอยู่ระดับไหนไทยอยู่ระดับไหน คอมเมนต์ต่อมานั่นคือความจริงเวียดนามอยู่ระดับท็อปของอาเซียนแต่สำหรับเอเชียแล้วนั่นมันไม่ใช่นะ คอมเมนต์ต่อมาเดี๋ยวนะซีเกม136เหรียญทองเอเชียนเกม0เหรียญทองมันน่าประหลาดใจยิ่งนัก คอมเมนต์ต่อมาชในผลงานของไทยแล้วช่างแตกต่างเหลือเกินกับบ้านของเราคอมเมนต์ต่อมากีฬามีการลงทุนอย่างเป็นระบบนะไทยพิสูจน์ให้เห็นสิ่งที่แท้จริงแล้วคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามสร้างสถิติยิ่งใหญ่ในศึกซีเกมแต่พอไประดับเอเชียไม่ได้สักเหรียญทองเดียว คอมเมนต์ต่อมาพวกเราสร้างความยิ่งใหญ่ในศึกซีเกม2ครั้งติดต่อกันสุดท้ายเป็นรองไทยในเอเชียซะอย่างนั้นโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะที่ทางแฟนบอลเวียดนามนั้นก็ตอนมาจากปัจจุบันเนี่ยยังแซวประเทศตัวเองว่ายังไม่ได้เหรียญทองแต่ไทยนั้นกลับได้เหรียญทองมากกว่าทางเวียดนามแล้วทางที่ว่าซีเกมนั้นเวียดนามนั้นก็มาได้เยอะกว่าไทยอีกนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับเอาได้ยังไงประเด็นร้อนน้าเอ๋จะไม่ทนอีกต่อไปโผล่ชูป้ายหน้าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยงานนี้กลายเป็นประเด็นร้อนของวันนี้สำหรับวงการฟุตบอลไทยทันทีซึ่งจะมีการแถลงการในวันนี้ที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจู่ๆน้าเอ๋แฟนตัวยงทีมชาติไทยของวงการฟุตบอลไทยโผล่ชูป้ายหน้าสมาคมแห่งประเทศไทยพร้อมกับโพสต์ข้อความระบุเลยนะว่าถ้าจะเซฟไทยลีกเนี่ยต้องไม่เซฟผู้ตัดสินที่เป่าผิดซ้ำซากได้ไหมซึ่งน้าเอ๋ขอเป็นหนึ่งในเสียงของแฟนบอลที่จะมาแสดงออกให้สมาคมฟุตบอลไทยรับรู้ถึงปัญหาของผู้ตัดสินบางคนที่มีความผิดพลาดบ่อยๆพอถูกรับโทษเสร็จสิ้นไม่นานก็กลับมาตัดสินอีกและก็มีปัญหาวนแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งส่งผลกระทบต่อทีมฟุตบอลที่ถูกตัดสินว่าไม่ยุติธรรมและความเชื่อมั่นของแฟนบอลก็ลดน้อยลงตามจริงแล้วแฟนบอลเข้าสนามมาเพื่อจะอยากดูบอลที่สนุกนะไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะด่ากรรมการที่ตัดสินไม่เป็นธรรมที่ผมมายืนชูป้ายครั้งนี้คืออยากจะให้สมาคมฟุตบอลไทยทำมาตรฐานของผู้ตัดสินให้ดียิ่งขึ้นและก็มีมาตรการลงโทษขั้นเด็ดขาดกับกรรมการที่ตัดสินผิดซ้ำซากในครั้งนี้น้าเอ๋แฟนบอลไทยได้กล่าวทิ้งท้าย เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรเสียงของน้าเอ๋จะไปถึงสมาคมไทยหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาได้ยังไงงานนี้ข้าหรือเองใครเจ๋งกว่ากันแข้งเทพฉะกับทางสายฟ้าโคตรบิ๊กแมตช์เกมที่ 5 ในปีนี้ โดยงานนี้บุรีรัมย์และก็ทรูแบงคอกนะฮะคือ 2 ทีมคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดในของไทยลีกณเวลานี้ถึงแม้ว่าฝ่ายแรกจะกวาด 3 แชมป์กับอีก 2 ซีซั่นติดต่อกันแต่เส้นทางของเขากลับมีแข้งเทพเป็นบททดสอบในทุกรายการในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ฤดูกาล 2022 ไทยลีกได้แชมป์บุรีรัมย์ก็จะเป็นแชมป์บุรีรัมย์นะฮะรองแชมป์จะเป็นทรูแบงคอก FA คัพแชมป์บุรีรัมย์รองแชมป์ทรูแบงคอกลีกคัพแชมป์บุรีรัมย์และก็แบงคอกตกรอบ 8 ทีมแพ้บุรีรัมย์เหมือนกันอย่างไรก็ตามแข้งเทพสามารถล้างตาในศึกไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2023 ยัดเยียดความปราชัยต่อทางปราสาทสายฟ้าคว้าแชมป์รายการแรกในรอบ 7 ปีหลัง สุดที่ได้สำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพรวมถึงมาตรฐานที่ใกล้เคียงนะฮะ โดยเฉพาะกับการพบกันครั้งที่ 5 ในปี 2023 ในครั้งนี้นะ โดยเกมลีกแบงคอกชนะบุรีรัมย์ไป 4-3 ลีกคัพแบงคอกแพ้บุรีรัมย์ไป 0-3 FA คัพแบงคอกแพ้บุรีรัมย์ไป 0-2 แชมเปี้ยนคัพแบงคอกชนะบุรีรัมย์ไป 2-0 ส่วน 4 เกมในรอบปี 2023 บุรีรัมย์ชนะ 2 ยิงไป 5 แบงคอกชนะ 2 ยิงไป 6 ครั้ง และเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการทั้ง 2 ทีมเดินหน้าลุ้นแย่งแชมป์แบบเต็มตัว หลัง 5 เกมแรกมีแต้มเท่ากัน และเป็นเพียงแค่ 2 ทีมที่ยังไม่แพ้ใคร อันดับ 1 แบงคอก 5 นัดชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ไป 0 ยิงได้ 11 เสียไปทั้งหมด 1 อันดับ 2 เป็นบุรีรัมย์ 5 นัดชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ไป 0 ยิงได้ 10 เสียไป 1 ต่างแค่ประตูได้เสียเพียงแค่ 1 ลูก ในเกมนี้อาจจะมีทีม 1 ทีมใดสะกดคำว่าแพ้ถูกต้อง หรือหากทุกอย่างยังสูสีต่อไป ก็มีโอกาสที่จะจบแบบไม่เจ็บด้วยกันทั้งคู่ เพราะความมั่นใจของช้างบุรีรัมย์กับทางทรูแบงคอกนั้นสามารถพูดเป็นเสียงเดียวกันได้เลยว่า นาทีนี้เจอใครก็ได้นะ โดยเฉพาะในรายการ FA Cup นะฮะ AFC Champions League คว้า 3 แต้ม ฟอร์มโหดไม่แพ้กันเมื่อทางทรูแบงคอกบุกเอาชนะไบรออนซิตี้เซเลอร์ 2-1 ส่วนบุรีรัมย์นะฮะเปิดรังอัดเชื่อเจียง FC ไป 4-1 ส่วนทางศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ไทยลีกนัดที่ 6 ทรูแบงคอกนั้นเปิดรังทรูสเตเดียมชน บุรีรัมย์ในวันศุกร์ที่ 29 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาไม่มีช่วงเวลาไหนจะเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้วข้าหรือเองใครเจ๋งกว่ากันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โค้ชแบนรับเกมที่เปิดบ้านดวลกับบุรีรัมย์อาจจะเป็นการชี้ชะตาแชมป์ในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยการนี้ทัชตะวันศรีปานกุนซือทรูแบงคอกหวังจะเอาชนะบุรีรัมย์ได้ก่อนเพื่อจะแย่งชิงความได้เปรียบหากต้องไปลุ้นแชมป์กันช่วงท้ายซีซั่นโดยความเคลื่อนไหวของทัพแข้งเทพทรูแบงคอกทีมจ่าฝูงไทยลีกหลังผ่านเกมล่าสุดที่พวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะทรูบีจีปทุมไป 2-0 โดยเกมถัดไปพวกเขามีคิวเปิดบ้านพบกับทางแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์โดยโค้ชแบนชัชตะวันศรีปานกุนซือของทางทรูแบงคอกเผยในเกมนี้นะว่าเกมนัดนี้ 6 นี้จะเปิดบ้านพบกับทางเต็งแชมป์ดีกรีแชมป์เก่า 2 ซีซั่นติดต่อกันอย่างบุรีรัมย์ในวันศุกร์ที่ 19 กันยายน เวลา 19 นาฬิกานั้นอาจจะเป็นการเกมชี้ชะตาว่าทีมใดทีมไหนระหว่างทรูแบงคอกและก็บุรีรัมย์ที่จะเป็นแชมป์ของฤดูกาลนี้ไปเลยแน่นอนว่าเกมในบ้านของเราจะต้องเน้นเป็นพิเศษเพื่อกุมความได้เปรียบไว้ก่อนหากชนะจะได้เปรียบเรื่องของ Head to Head ก่อนซึ่งกรณีหากต้องมาวัดแชมป์กันถ้ามีแต้มจบฤดูกาลนี้เท่ากันขึ้นมาเกมนี้ผมจะกำชับลูกทีมว่าห้ามประมาทเป็นอันขาดเป้าหมายของเราก็คือหวังชนะในบ้านให้จงได้เพื่อจะนำจ่าฝูงต่อไปและก็ชิงแต้มหนีเข้าไปแม้ว่าจะไม่ง่ายแต่ฟอร์มในช่วงนี้ผมเชื่อมั่นเลยว่าสามารถทำได้นะและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 28 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ